สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่คือ TNN Tech Reports Weekly กลับมาพบกับดิฉันชนวัจนานนท์อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ค่ะก็ได้เวลานะคะมาเติมอาหารสมองความรู้เรื่องเทคโนโลยีกันแล้วนะคะ และก็คงหนีไม่พ้นประเด็นสุดฮอตแห่งปี เอ ไอ ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาไปฟังมุมมองของผู้บริหารของ Bitkub คุณท็อปจิรายุสค่ะ ที่มีต่อการเข้ามาและการเติบโตของ เอ ไอ โดย เอ ไอ นะคะจะเข้ามา reshape ปรับเปลี่ยนทักษะและความรู้ของคนทำงาน ซึ่งเราทุกคนจะต้องเตรียมรับมือกับยุคที่ เอ ไอ เติบโตอย่างก้าวกระโดดอย่างไร วันนี้คุณท็อปมีแนวคิดดีๆมาฝากกันค่ะ
ภายในปี สองพันสามสิบ อีก หก ปีข้างหน้าเนี่ยหนึ่งในสามของประชากรโลกจะต้องกลับไปเรียนหนังสือใหม่ ครึ่งหนึ่งของความสามารถของผมจะไม่มีประโยชน์แล้ว เพราะ เอ ไอ มันมาทำงานแทน ทุกคนจะใช้ เอ ไอ เป็นชีวิตจิตใจเลย คือมันจะสร้างอาชีพใหม่ๆ ขึ้นมาอีกมหาศาลเลย แต่มันก็จะทำให้อาชีพเก่าๆหายไปมหาศาล คือเขาพูดถึงขนาดที่ว่าอีกหน่อยบริษัทที่มีพนักงาน ห้าสิบ คน และใช้ เอ ไอ อะจะมี output เท่ากับบริษัทที่มีพนักงานเป็นหมื่นคน เพราะมันเกิดการควบรวมของอาชีพ ให้ทุกคนในบริษัทรู้อะไรที่คุณทำซ้ำๆทุกวันมาแชร์ flow ให้หน่อยไอ้ flow ที่ต้องกดปุ่มนี้ไปโผล่ปุ่มนี้กดนี่ไปกดตรงนี้พรุ่งนี้ตื่นมาก็กดเหมือนเดิมอีกแล้ว เราจะสร้าง work block แล้วก็ automate ให้หมดเลย
และเป็นประจำเช่นเคยนะคะที่เป็นหน้าที่ของเราในการที่จะอัปเดตเทรนด์ความรู้ด้านเทคโนโลยีในต่างประเทศ ซึ่งวันนี้จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีโครงสร้างพื้นฐาน ที่จะช่วยสร้างและก็ซ่อมแซมถนนหรือว่าทางหลวงให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ตรวจจับได้ไวแล้วก็ง่ายขึ้น เพื่อที่จะรองรับการเติบโตของจำนวนยานพาหนะที่มากขึ้นในแต่ละปีค่ะ
เซ็นเซอร์ตรวจจับสภาพคอนกรีตบนพื้นถนนที่สามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับถนนได้แบบเรียลไทม์ซึ่งเชื่อว่าจะช่วยให้เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องสามารถจัดการซ่อมถนนได้ตรงจุดแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นค่ะ ดูไบมีโครงการก่อสร้างที่น่าสนใจมาให้ตื่นเต้นกันอีกแล้วนะคะกับการเสนอแนวคิดการก่อสร้างทางหลวงที่เป็นมิตรที่สุดในโลกด้วยความยาว หกสิบสี่ กิโลเมตรค่ะ มาถึงตัวอย่างสุดท้ายนะคะพาไปดูผลงานของ คาฟนู สตาร์ทอัพในรัฐมิชิแกน ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ร่วมกับกรมขนส่งของรัฐมิชิแกนกำลังก่อสร้างทางหลวงอัจฉริยะสาย ไอ เก้าสิบสี่ สำหรับรถยนต์ทั่วไปและรถยนต์ขับอัตโนมัติแห่งแรกของประเทศค่ะ
แหมแค่ได้ชมไฮไลท์เชื่อว่าหลายท่านก็คงจะรู้สึกตื่นตาตื่นใจกันแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดกับนวัตกรรมเทคโนโลยีในต่างประเทศที่เรารวบรวมมาให้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้พักกันก่อนสักครู่ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังมุมมองที่น่าสนใจกับคุณท็อปจิรายุสแห่ง Bitkub กัน ว่าในอนาคตเมื่อ เอ ไอ เข้ามาช่วยเราในการทำงาน เราในฐานะคนทำงานต้องระวังและเตรียมพร้อมรับมืออะไรบ้างก่อนที่จะสายเกินไปค่ะ ในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ หลายคนที่ติดตาม TNN Tech Report Weekly ก็คงจะเห็นว่าเราก็พยายามนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของ เอ ไอ มาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญไปจนถึง use case ที่น่าสนใจ ซึ่งก็ควรจะเป็นที่ประจักษ์แล้วนะคะว่า เอ ไอ นั้นเติบโตอย่างก้าวกระโดด แล้วก็มีบทบาทในการทำงานในโลกยุคปัจจุบันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปฟังมุมมองของผู้บริหารยุคใหม่แห่ง Bitkub นั่นก็คือคุณท็อปจิรายุสค่ะ ที่จะมาฉายภาพให้เราเห็นถึงการเติบโตของ เอ ไอ ในรูปแบบที่เราอาจจะนึกไม่ถึง รวมถึงสิ่งที่เราต้องเตรียมพร้อมรับมือในฐานะคนทำงาน ว่าเราต้องทำอย่างไรที่จะทำงานร่วมกับ เอ ไอ ได้อย่างมีประสิทธิภาพก่อนที่เราจะตกงานค่ะ
ทุกคนจะใช้ เอ ไอ เป็นชีวิตจิตใจเลย เราจะเห็นคนตกงานเยอะมาก อาชีพเก่าๆหายไปมหาศาลภายในปี สองพันสามสิบ อีก หก ปีข้างหน้าเนี่ยหนึ่งในสามของประชากรโลกจะต้องกลับไปเรียนหนังสือใหม่หนึ่งในสามคนเลย ครึ่งหนึ่งของความสามารถของผมจะไม่มีประโยชน์แล้ว เพราะ เอ ไอ มันมาทำงานแทน ผมบอกเลยว่าผมเลิก search Google ไปนานละ ถาม ChatGPT เร็วกว่าเยอะ ตอนนี้ผมใช้ ChatGPT เหมือนเลขา ที่สามารถถามได้หมดทุกทุกเมื่อ
ที่คุณผู้ชมได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการสัมภาษณ์คุณท็อปจิรายุส ซี อี โอ และผู้ก่อตั้ง Bitkub แพลตฟอร์มซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลชั้นนำของไทย ซึ่งได้มาแชร์มุมมองแบบ Exclusive ให้กับพวกเรา TNN Tech ในเรื่องของการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของ เอ ไอ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ ภายหลังจากที่คุณท็อปได้มีโอกาสขึ้นพูดบนเวทีระดับโลก อย่างงานประชุม fifteen Annual Meeting of the Champions สองพันยี่สิบสี่ หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Summer Davos ที่ประเทศจีนเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมารวมถึงเวทีของ World Economic Forum การประชุมเศรษฐกิจใหญ่ระดับโลกที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยคุณท็อปมองว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นี้จะเป็นปีที่ เอ ไอ จะถูกนำมาใช้งานจริง ไม่ใช่การทดลองแบบปีที่ผ่านมาแล้วค่ะ
ปี สองพันยี่สิบสาม ทุกคนทดลองเล่นนะครับทุกคนรู้หมดว่า ChatGPT คืออะไร เปิดตัวเป็นครั้งแรก แป๊บเดียวคนไปถึงร้อยล้านคนทดลองใช้กันใช่ไหมครับ แต่ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้คือใช้จริง นี่คือข้อแตกต่าง ไม่ได้เป็นแค่ทดลองเล่นเฉยๆ ปีนี้เนี่ยเป็นปีของการใช้จริง
เอ ไอ ที่ว่าเติบโตแบบก้าวกระโดดแค่ไหน มีตัวเลขที่น่าสนใจจากธนาคารโลกหรือว่า World Bank ได้เปรียบเทียบความรวดเร็วที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทกับชีวิตของเรา ซึ่งถ้าเป็นโทรศัพท์บ้านใช้เวลาถึง เจ็ดสิบห้า ปี กว่าจะเข้าถึงผู้ใช้ หนึ่งร้อย ล้านคนทั่วโลก ขณะที่โทรศัพท์มือถือใช้เวลา สิบหก ปี อินเทอร์เน็ตใช้เวลา เจ็ด ปี และสถิติที่น่าทึ่งก็คือ ChatGPT แชทบอท เอ ไอ ชื่อดังจากบริษัท OpenAI ใช้เวลาเพียง สอง เดือนเท่านั้นในการเข้าถึงคนจำนวนนี้ ซึ่งเป็นอัตราการเข้าถึงเทคโนโลยีที่เร็วมากแบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แน่นอนว่าส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและกระบวนการทำงานของคนทั่วโลกค่ะ
อย่างปีนี้นะทุกองค์กรพยายามที่กำลังจะ
ค่ะ
integrate เอ ไอ เนี่ยมาช่วยพนักงานทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และอีกหน่อยเนี่ยพวก software as a service เนี่ยอีกหน่อยจะวิ่งอยู่ข้างหลังบ้านละที่ เอ ไอ จะ automate แทนทั้งหมด
ซึ่งคุณท็อประบุว่าการพัฒนา เอ ไอ ในตอนนี้สามารถแบ่งออกเป็น สาม ระยะด้วยกันค่ะ ซึ่งแต่ระยะก็มีบทบาทต่อพวกเราแตกต่างกันออกไป ระยะที่ หนึ่ง เรียกว่า augmentation หรือการเพิ่มขึ้นของ เอ ไอ ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับอาชีพกลุ่มของ blue collar หรือคนที่ใช้แรงงาน มีตัวช่วยในการทำงานมากขึ้น ส่วนระยะที่ สอง เรียกว่า automation หลายอาชีพอาจจะถูกแทนที่ด้วย เอ ไอ และระบบอัตโนมัติ โดยเฉพาะอาชีพในกลุ่ม white collar หรือกลุ่มพนักงานออฟฟิศต่างๆ ค่ะ
มันจะมี สาม เฟสครับเฟสแรกคือ augmentation ที่ เอ ไอ จะเข้ามายกระดับความสามารถของคน จะมี impact โดยเฉพาะระดับของ blue collar เนี่ยเขาจะได้ earning power มากขึ้นมา
คือช่วงนี้แหละที่เรากำลังอยู่
ที่เรากำลังอยู่
ค่ะ
เฟสที่ สอง คือ automation ที่จะมา replace white collar ละทำให้อาชีพหายไปค่อนข้างเยอะ ที่เหลือเนี่ย automate ที่ เอ ไอ มันทำอยู่ข้างหลังทั้งหมดอันนี้เรียกว่า automation เรายังไม่ถึงเฟสที่ สอง เฟสที่สองเนี่ยเราจะเห็นคนตกงานเยอะมาก
ไอ้ phase automation เนี่ยมันน่าจะอีกกี่ปีคะ
ผมคิดว่าจากเฟสที่หนึ่งเนี่ย augmentation เนี่ยไป automation เนี่ยผมว่าภายในไม่เกิน สาม ปี
อือฮึ
ทุกคนจะใช้ เอ ไอ เป็นชีวิตจิตใจเลย จนบางทีไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาใช้ เอ ไอ อยู่ ที่ทุกประเทศเนี่ยจะต้อง set up ที่เรียกว่า education accelerator เพื่อที่จะให้ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังจะได้เอาคนทุกคนมาเข้าไปเรียนหนังสือใหม่ เขาจะต้องเตรียม skill set ใหม่ด้วยเพื่อที่จะมี skill set ที่สอดคล้องกับโลกอนาคต
สาม ปีไม่ใช่ระยะเวลาที่นานเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่ากำลังจะถูกแทนที่ด้วย เอ ไอ ก็ต้องรีบ upskill เสริมทักษะใหม่ติดตัวด่วนเลยค่ะ และระยะสุดท้ายระยะที่ สาม เรียกว่า Digital Human หรือ เอ ไอ จะเข้ามาแทนที่มนุษย์ในหลาย ๆ งาน ซึ่งระยะนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อผู้นำแต่ละประเทศทั่วโลก จะต้องมาพูดคุยกันก่อนถึงกฎระเบียบ ขอบเขตที่จะนำมาใช้ และผู้ที่จะกำหนดกฎเกณฑ์ต้องไม่ได้มาจากคนเพียงแค่กลุ่มเดียวค่ะ
แล้วเฟสที่สามเนี่ยก็คือ Digital Human เนี่ยแต่เราต้องข้าม hurdle ของ trust ปกติทุกอาชีพที่ไม่ใช่นักธุรกิจเนี่ยจะมี สอง หมวก หมวก career กับหมวก role to play
อือฮึ
ใช่ไหมครับ career hat คือทุกคนก็ต้องกินต้องใช้ต้องเกิดมาเพื่อทำกำไรให้ได้มากที่สุดใช่ไหมครับเพราะมีครอบครัวมีอะไร แต่พอพูดถึงอาชีพหมอ หรือพูดถึงอาชีพผู้พิพากษาเนี่ยเขามี role to play ด้วย คือเขาต้องเป็นคนที่มีความโปร่งใส มีความยุติธรรม ทีนี้นักธุรกิจที่ผ่านมาเนี่ยใส่แค่หมวกเดียวตลอด คือหมวก career ทำทุกอย่างเพื่อเงิน
ค่ะ
ไม่สนใจเรื่องโลกร้อน ไม่สนใจเรื่องความแฟร์ ทีนี้ถ้าให้นักธุรกิจมาดีไซน์ เอ ไอ เนี่ยแล้วใส่แค่หมวกเดียวเนี่ยจะเป็นเอ
มันก็
ไอ ที่อันตราย
โลภมาก
เป็นผู้พิพากษาที่ตัดสินทุกอย่างเพื่อเงิน เราจะต้องดีไซน์ red stop ที่ห้ามเกินเส้นนี้นะ แล้วทีนี้แต่ละประเทศเนี่ย identity หรือ character มันไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาดีเบตกันอยู่
ค่ะ
ว่าจะเป็นคนที่อยู่ระดับบนอีกแล้วเหรอ ที่ดีไซน์เทคโนโลยีตัวนี้ อันนี้ก็เป็นหนึ่งหนึ่ง challenge ที่ ผู้นำทั่วโลกคุยกัน
แล้วจากที่เราได้ไปที่ Summer Davos มาค่ะ แล้วก็ได้ไปพูดคุยกับผู้บริหาร แล้วก็ผู้นำหลาย ๆ ท่านนะคะ มีมุมมองไหนไหมคะ ที่อาจจะเป็นข้อกังวลเกี่ยวกับ เอ ไอ ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต หรือประโยชน์ที่เราจะได้จาก เอ ไอ
คือมันจะสร้างอาชีพใหม่ๆ ขึ้นมาอีกมหาศาลเลย แต่มันก็จะทำให้อาชีพเก่าๆหายไปมหาศาล คือเขาพูดถึงขนาดที่ว่าอีกหน่อย บริษัทที่มีพนักงาน ห้าสิบ คน แล้วใช้ เอ ไอ อะจะมี output เท่ากับบริษัทที่มีพนักงานเป็นหมื่นคน เพราะมันเกิดการควบรวมของอาชีพ unbundling ออกมาก่อนว่าแต่ละอาชีพเนี่ยมีฟังก์ชันไหนบ้างที่ เอ ไอ ทำได้ แล้วก็ไปกองรวมกันในฝั่ง automation แล้วเหลือแค่ไม่กี่อย่างของ skill set เนี่ยที่ เอ ไอ ทำไม่ได้ ไปควบรวมกับอีก position หนึ่งมาเป็นตำแหน่งเดียว มันจะเกิด job loss แบบมหาศาลเลยในฝั่งของ automation
ค่ะ แล้วอาชีพไหนจะอยู่อาชีพไหนจะไปคะ
อย่างผมอยู่ใน Future of Education Forum เขาก็จะมีลูกศรชัดเจน ฝั่งของ Green เนี่ยโอ้โหลูกศรขึ้นมหาศาล ทุกอย่างที่เกี่ยว sustainability net zero climate technology เนี่ยขาดแคลนคนมาก ยังไงก็โต ไม่มีลงเลย อันที่สองคือคำว่าดิจิทัลเนี่ยมันมีทั้งลูกศรขึ้น แล้วก็ลูกศรลง แปลว่ามันจะสร้างอาชีพใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็จะมีอาชีพฝั่งของดิจิทัลที่หายไปเหมือนกัน ฝั่งของ traditional นี่ลงลงชัดเจนเลยครับ old technology old industry นี่มีแต่ลง
นอกจากจะมีอาชีพที่หายไป ยังมีอาชีพเกิดใหม่ขึ้นมาด้วยนะคะ ซึ่งคุณท็อปเล่าให้ฟังว่าภายในปี สองพันสามสิบ หนึ่งในสามของประชากรทั่วโลกจะต้องกลับไปเรียนหนังสือใหม่ เพราะความสามารถเดิมได้ถูก เอ ไอ ทำหน้าที่แทนไปหมดแล้วค่ะ
World Economic Forum เขาบอกว่าภายในปี สองพันสามสิบ
อืม
อีก หก ปีข้างหน้าเนี่ยหนึ่งในสามของประชากรโลกจะต้องกลับไปเรียนหนังสือใหม่หนึ่งใน สาม คนเลยแปลว่ามหาลัยนี่อีกหน่อยไม่ใช่แค่เด็กม
ค่ะ
หก ที่มีเวลา ห้า วันต่อสัปดาห์ไปเรียนตามมหาลัยไม่ใช่นะครับ คนที่ทำงานแล้ว
พวกเรา
พวกเราทั้งหมดที่ทำงานแล้วมีครอบครัวแล้ว แต่ skill set หายไปแล้วครึ่งหนึ่ง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของความสามารถของพวกเราจะใช้ไม่ได้ในอีก ห้า ปีข้างหน้ารวมถึงตัวผมด้วยเนี่ยครึ่งหนึ่งของความสามารถของผมจะไม่มีประโยชน์แล้วเพราะ เอ ไอ มันมาทำงานแทน
และเพื่อรับมือกับความเก่งกาจของ เอ ไอ Bitkub ที่นำโดยคุณท็อปก็ได้นำเทคโนโลยีแห่งยุคมาให้กับพนักงานได้ลองใช้แล้วเช่นกัน เพื่อปรับตัวเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้ดีขึ้นค่ะ
ตอนนี้เราก็เปิดบริษัทใหม่ที่ผลักดันเกี่ยวกับเรื่อง เอ ไอ
อือฮึ
ชื่อว่า Bitkub เอ ไอ แล้วก็ไปลงทุนใน Thai จี พี ที แล้วก็มีการเอา เอ ไอ เนี่ย integrate เข้ามาให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึง enterprise level ของ ChatGPT ได้ทันที
ค่ะ
สามารถที่จะถามอะไรก็ได้ในทุกเรื่องที่เกี่ยวกับงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้มากขึ้น
อือฮึ อือฮึ
ล่าสุดนี้มีแชทบอทที่เสียงเหมือนผมเป๊ะเลย อีกหน่อยทุกคนโทรไปที่ Bitkub อะครับ
ค่ะ
จะเป็นเสียงผมเลย
อา
แล้วก็ถามได้ทุกคำถาม ซึ่งอันนี้ก็อยู่ใน process ที่เรากำลังพัฒนาอยู่
นอกจากนี้งานหรือว่าหน้าที่ไหนที่ต้องทำซ้ำๆ Bitkub ก็มีแผนที่จะใช้ เอ ไอ และระบบอัตโนมัติเข้ามาดูแลเช่นกัน ซึ่งไม่ใช่แค่พนักงานเท่านั้นนะคะ ที่ เอ ไอ ลุยงานแทนได้ แต่คุณท็อปเองก็ใช้ เอ ไอ ในการช่วยทำงานเช่นกันค่ะ เสมือนเป็นเลขาคู่ใจคนหนึ่งเลยก็ว่าได้
ผมเปิด channel ใหม่ใน Slack ขึ้นมาเลยครับ และให้ทุกคนในบริษัทว่าอะไรที่คุณทำซ้ำๆทุกวันมาแชร์ flow ให้หน่อย ไอ้ flow ที่ต้องกดปุ่มนี้ไปโผล่ปุ่มนี้กดนี่ไปกดตรงนี้พรุ่งนี้ตื่นมาก็กดเหมือนเดิมอีกแล้ว เราจะสร้าง work block
อ๋อ
แล้วก็ automate ให้หมดเลย หน้าที่ของคนคือใช้สมองจริงๆ ไม่ใช่มานั่งกดดาวน์โหลดไฟล์ อัปโหลดไฟล์ พวกนี้มันไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ควรจะทำ
ค่ะ แล้วตัวคุณท็อปเองใช้ เอ ไอ ตัวไหนบ้าง แล้วมีตัวไหนที่อยากจะแนะนำไหมคะ
ก็แน่นอน minimum คือ ChatGPT ใช่ไหมแต่จริงๆเนี่ยผมใช้หลายแอปพลิเคชันที่มันมี
อือฮึ
เอ ไอ ซ่อนอยู่ ผมใช้ Evernote ในการจดโน้ต
อือฮึ
ตอนนี้ก็มี เอ ไอ แล้วผมใช้
ค่ะ
Slack ในการคุยกับทีมงานก็มี เอ ไอ แล้ว ผมใช้อีเมลก็คือ Spark ก็มี เอ ไอ แล้ว ผมบอกเลยว่าผมเลิก search Google ไปนานละ
อา
ไม่รู้จะ search Google ไปทำไม
ค่ะ
เพราะว่าเสียเวลาถาม ChatGPT ได้เลย
ค่ะ
ไม่ต้องมานั่งกดลิงก์หมุนติ้วๆออกไปกดลิงก์ที่ สอง มานั่งหา
อืม
summary อะไรต่างๆมันถาม
อืมๆ
ChatGPT เร็วกว่าเยอะ
ค่ะแล้วคุณท็อปแบบสกรีนข้อมูลยังไงเพราะว่าพอพูดปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวต้องมีคนถามว่าเฮ้ยแต่ว่ามันมีข้อมูลแบบอาจจะ fake หรือเปล่า
ก็จริงๆ เราต้องใช้แบบ Premium Version ที่เข้าถึงแบบเวอร์ชัน สี่โอ มันก็จะ up to date มากที่สุดแล้วเราก็ต้องมีวิธีถาม
อืม
ตอนนี้ผมใช้ ChatGPT เหมือนเลขา ก็คือเหมือนคุยกับคนเวลาเขาตอบมาไม่ make sense ครับเราก็ต้องจี้ประเด็น เหมือนเลขาที่ให้ให้ feedback มาปุ๊บเหมือนคุยกับคนอีกคนหนึ่งอะว่าผมหมายถึงแบบนี้แล้วมันจะแม่นขึ้น
อ๋อ
เหมือนคุยกับคนเลยครับ treat treat ว่าคุยกับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัว ChatGPT คือเลขาส่วนตัว
อ๋อ ฮะ เออ อะฮะ อืม
ที่สามารถถามได้หมดทุกทุกเมื่อเขาเข้าใจเราหมดเลย
อืม โอเค
นะครับ
จบจากการสนทนากับคุณท็อปในวันนี้ทำให้ภาพของ เอ ไอ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์เทคโนโลยีที่หลายคนมองว่าจะมาอยู่เบื้องหลังการเติบโตของหลายๆสิ่ง ไม่ต่างจากระบบไฟฟ้าที่ถูกกางออกมา ว่าจะเดินหน้าหรือพัฒนาไปในทิศไหนบ้าง และทุกครั้งที่ เอ ไอ ยกระดับ ใครบ้างที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งการเตรียมตัวรับมือที่ดีไม่ใช่เพียงการเสริมทักษะแห่งอนาคตเข้าไปค่ะ แต่ว่าเราต้องเปิดใจยอมรับการเข้ามาของเทคโนโลยีด้วย เพราะท้ายที่สุดถ้าเราใช้งานได้อย่างถูกวิธีไม่มีอคติ เอ ไอ อาจจะไม่ได้เข้ามาแทนที่ แต่จะเข้ามาทำให้ชีวิตของเราดียิ่งขึ้นไปค่ะ สรุปแล้วนะคะก็คงไม่ใช่ทุกอาชีพค่ะที่จะหายไปหรือว่าจะมีคนตกงาน ถ้าเกิดว่าเรา up skill refresh skill ของเราแล้วก็ปรับตัวเพื่อให้ทำงานกับ เอ ไอ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ และขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเป็นไปอย่างที่เราฟังคุณท็อปมาภายใน สาม ปีครึ่ง ก่อนที่ เอ ไอ จะเข้ามารันทุกอย่างให้เป็นอัตโนมัติ อย่าชะล่าใจค่ะ รีบเติมทักษะเติมความรู้ทั้งด้านภาษาด้านดิจิทัลให้กับตัวเองมากที่สุดนะคะ เพราะถ้าเกิดใครช้าอาจจะตกขบวนได้ค่ะ ตอนนี้พักกันก่อนสักครู่ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเปลี่ยนบรรยากาศมาติดตามนวัตกรรมในต่างประเทศกันบ้างค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าในช่วงสุดท้ายเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานอย่างถนนเส้นทางสัญจรต่างๆค่ะ ซึ่งวันนี้จะมีเทคโนโลยีนะคะที่สามารถสร้างแล้วก็ปรับปรุงเส้นทางให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ค่ะ ซึ่งนอกจากจะช่วยอำนวยความสะดวกสบายให้ประชาชนที่ต้องใช้เส้นทางในการสัญจรแล้ว ยังเป็นเหมือนตัวช่วยให้กับเจ้าหน้าที่ในการตรวจเช็ค แล้วก็ซ่อมบำรุงเฉพาะจุดได้ไวมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ปัจจุบันการก่อสร้างเส้นทางสัญจร ถนนหรือทางหลวงต่างๆ ในหลายประเทศทั่วโลกนั้น นับว่าได้มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้มากขึ้นนะคะ เพื่อให้การก่อสร้างหรือว่าซ่อมแซมถนนทำได้อย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพ รวมไปถึงสร้างความปลอดภัยต่อคนทำงานมากขึ้นด้วย ซึ่งช่วงนี้เรามีตัวอย่างจากในต่างประเทศมาให้ได้ชมกันค่ะ ผลงานแรกที่จะพาไปส่องนี้นะคะ ก็คือเซ็นเซอร์ตรวจจับสภาพคอนกรีตบนพื้นถนน ที่สามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับถนนได้แบบเรียลไทม์ซึ่งเชื่อว่าจะช่วยให้เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับพื้นถนนที่ต้องซ่อมแซมได้ไว สามารถจัดการซ่อมถนนได้ตรงจุดแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นค่ะ โดยเซ็นเซอร์ตัวนี้เป็นการพัฒนาของศาสตราจารย์ลูน่าลู จากภาควิชาวิศวกรรมมหาวิทยาลัยเพอร์ดูในสหรัฐอเมริกา โดยเธออธิบายนะคะว่าโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมส่วนใหญ่ในสหรัฐอเมริกา สร้างขึ้นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นช่วงที่ประชากรมีจำนวนเพียงครึ่งหนึ่งของปัจจุบันเท่านั้น นั่นหมายความว่าโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมอย่างเช่นถนนทางหลวง หรือสะพานคอนกรีตต่างๆ ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นแล้วก็ออกแบบมาเพื่อปริมาณการใช้งาน และความถี่การใช้งานที่มากขึ้นในปัจจุบันของผู้คนในสหรัฐนั่นเองค่ะ ดังนั้นเธอจึงได้สร้างระบบที่จะช่วยให้ตรวจสอบได้ว่าโครงสร้างถนนเหล่านี้ยังคงมีประสิทธิภาพการใช้งานที่ดีหรือไม่ เพื่อเสริมความปลอดภัยในการใช้งาน โดยระบบที่พัฒนาขึ้นเป็นเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ ที่สามารถให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์ที่ค่อนข้างแม่นยำและก็สม่ำเสมอ เกี่ยวกับกำลังของคอนกรีตบนท้องถนน โดยเซ็นเซอร์จะถูกฝังลงในคอนกรีตที่ปูพื้นถนนโดยตรง และถ่ายทอดข้อมูลกำลังของคอนกรีตผ่านแอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อไว้ ซึ่งข้อมูลนี้เองค่ะจะช่วยลดระยะเวลาในการก่อสร้างหรือว่าซ่อมแซมถนน ทำให้สามารถเปิดการจราจรได้เร็วขึ้น และปรับปรุงความทนทานเพื่อให้ถนนใช้งานได้ยาวนานขึ้นด้วย ปัจจุบันคณะกรรมการด้านวัสดุและทางเท้าของสมาคมทางหลวงและการขนส่งแห่งสหรัฐอเมริกา ได้อนุมัติการใช้งานเซ็นเซอร์เหล่านี้เป็นมาตรฐานแห่งชาติในการประมาณความแข็งแรงของคอนกรีต และกำลังอยู่ในระหว่างการทดสอบใช้งานในหลายรัฐ เพื่อปูทางใช้งานในวงกว้างต่อไปค่ะ ดูไบมีโครงการก่อสร้างที่น่าสนใจมาให้ตื่นเต้นกันอีกแล้วนะคะ กับการเสนอแนวคิดการก่อสร้างทางหลวงที่เป็นมิตรที่สุดในโลก โดยจะใช้ชื่อว่าดูไบกรีนสปายที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนถนนชีคโมฮัมเหม็ดบินซาเยดให้เป็นถนนและทางเดินที่ยั่งยืนด้วยความยาว หกสิบสี่ กิโลเมตรค่ะ โครงการนี้สอดคล้องกับแผนแม่บทในการพัฒนาเมืองดูไบ สอง พันยี่สิบสี่ ซึ่งจะมีการสร้างระบบรถรางพลังงานแสงอาทิตย์ เชื่อมต่อย่านต่างๆหลายแห่งในดูไบ โดยตั้งเป้าที่จะทำให้ประชาชนสามารถเดินทางไปยังจุดต่างๆของเมืองได้ภายในเวลา ยี่สิบ นาที สำหรับแผนการสร้างนะคะ จะดูแลโดยบริษัท ยู อาร์ บี ซึ่งเป็นบริษัทด้านการวางผังเมืองและพัฒนาเมืองในดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ แต่ว่ายังคงอยู่ในขั้นตอนของการนำเสนอแนวคิดเท่านั้นค่ะ โดยหากได้รับการอนุมัติทางบริษัทเชื่อว่าโครงการนี้จะสามารถสร้างเสร็จได้ภายในระยะเวลา สิบ ปี ส่วนมูลค่าของโครงการคาดว่าจะอยู่ที่ราวๆ สามหมื่นหกพัน ล้านเดอร์แฮมสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ หรือคิดเป็นเงินไทยที่ราว สามร้อยห้าสิบหก ล้านบาท และเมื่อสร้างเสร็จแล้วโครงการนี้คาดว่าจะมีต้นไม้ในโครงการมากกว่า หนึ่ง ล้านต้น ตลอดจนฟาร์มและสวนในเมือง เพื่อส่งเสริมการใช้ชีวิตที่ยั่งยืนนั่นเองค่ะ มาถึงตัวอย่างสุดท้ายนะคะ พาไปดูผลงานของ คาฟนู สตาร์ทอัพในรัฐมิชิแกน ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ร่วมกับกรมขนส่งของรัฐมิชิแกน กำลังก่อสร้างทางหลวงอัจฉริยะสาย ไอ เก้าสี่ สำหรับรถยนต์ทั่วไปและรถยนต์ขับอัตโนมัติแห่งแรกของประเทศค่ะโดยโครงการนี้ได้รับเงินทุนสนับสนุนจากบริษัท Alphabet บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ในสหรัฐอเมริกาเจ้าของ Google โดยตั้งเป้าให้เป็นทางหลวงอัจฉริยะที่ติดตั้งเทคโนโลยีขั้นสูง โดยเริ่มต้นในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งจะเชื่อมต่อเมืองแอนอาร์เบอร์และเมืองดีทรอยต์ในรัฐมิชิแกน ซึ่งหากสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะมีความยาวอยู่ที่ระยะทาง หกสิบสี่ กิโลเมตรค่ะ โดยตลอดเส้นทางจะมีการติดตั้งเซ็นเซอร์ ระบบคอมพิวเตอร์ประมวลผลในทุกๆ สองร้อย เมตร และติดตั้งกล้องวงจรปิดเชื่อมต่อข้อมูลเพื่อทำการวิเคราะห์ด้วย เอ ไอ พร้อมกับแจ้งเตือนอุบัติเหตุ หรือว่าข้อมูลสัญญาณต่างๆให้กับผู้ที่ขับขี่ รวมไปถึงส่งความช่วยเหลือหากเกิดเหตุฉุกเฉินบนทางหลวงได้ทันท่วงทีสำหรับวัตถุประสงค์ของการสร้างทางหลวงอัจฉริยะสายนี้นะคะ มีขึ้นเพื่อปรับปรุงด้านความปลอดภัย ลดความแออัดของรถยนต์ และรองรับรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ ที่จะได้รับการพัฒนาโดยผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำในอนาคต ทั้งรถยนต์ส่วนบุคคล และระบบขนส่งสาธารณะและสินค้าค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะถือว่าเป็นนวัตกรรมทางถนนที่หลายประเทศพัฒนาขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการสัญจรเดินทาง รวมไปถึงช่วยยกระดับการคมนาคมของประเทศให้ก้าวหน้าด้วยเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ
ถือว่าเป็นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ และเชื่อว่าด้วยเทคโนโลยีตัวนี้ค่ะ ก็จะช่วยให้ประชาชนนะคะ สามารถสัญจรบนเส้นทางต่างได้สะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยบรรเทาปัญหารถติดด้วยค่ะ ดูแล้วก็อยากให้มีที่บ้านเราเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้มีหรือยังค่ะ และก่อนจากกันไปนะคะ วันนี้ขอฝากหนึ่งงานไว้ในดวงใจคุณผู้ชมค่ะ กับ TNN Tech Forum สอง พันยี่สิบสี่ งานประชุมเทคโนโลยีครั้งแรกจาก TNN Tech ค่ะ พบกับ TNN Tech Forum สองพันยี่สิบสี่ งานประชุมด้านเทคโนโลยีครั้งแรก แลกเปลี่ยนความรู้ต่อยอดธุรกิจผ่านประสบการณ์ตรงคนสายเทค และผู้เชี่ยวชาญจากองค์กรชั้นนำของประเทศไทย ภายใต้หัวข้อ Uncovering เอ ไอ ปลดล็อก เอ ไอ กำหนดทิศทางปัญญาประดิษฐ์ ปรับตัวอย่างไรให้ทัน ในวันที่ เอ ไอ เปลี่ยนโลก สนใจเป็นส่วนหนึ่งของงานติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ พบกัน แปด ตุลาคมนี้กับ TNN Tech Forum สองพันยี่สิบสี่ อีกครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะ สนใจเป็นส่วนหนึ่งของงานหรือสนับสนุนงานครั้งนี้ก็สามารถติดต่อพวกเรามาได้เลยนะคะ ผ่านช่องทางต่างๆที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะคะ วันนี้ดิฉันชนวัจนานนท์ลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามชมมาตลอด สามสิบ นาทีนี้ พบกันใหม่เสาร์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ